ในพระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกายทัสกะเอกาทัสกะนิบาตเล่มที่ยี่สิบสี่ หน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบข้อที่เจ็ดสิบสาม ภิกษุทั้งหลายธรรมะสิบประการนี้ อะไรบ้าง คือ หนึ่ง โภคสมบัติ สอง ผิวพรรณ สาม ความไม่มีโรค สี่ ศีล ห้า พรหมจรรย์ หก มิตร เจ็ด ความเป็นพระหูสูตร แปด ปัญญา เก้า ธรรมะ สิบ สวรรค์ เป็นธรรมที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก อาโรคยาปรมาราภา นิพพานังปรมังสุขขัง อัตถังคิโกจะมัคคานัง เขมังอมตะคามินันติ แปลว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง การได้ทรัพย์ก็ดี การได้ยศก็ดี การได้บุตรก็ดี อย่างใดอย่างหนึ่ง ความไม่มีโรคเป็นลาภอันสูงสุดอย่างยิ่ง สุขเกิดแต่ฌานก็ดี สุขเกิดแต่มรรคก็ดี สุขเกิดแต่ผลก็ดี อย่างใดอย่างหนึ่ง นิพพาน เป็นสุขอย่างยิ่ง ทางทั้งหลาย อันให้ถึงอมตะธรรม ด้วยการไปสู่มรรคทั้งแปด ทางอื่นอันเกษมสูงสุด กว่ามรรคทั้งแปดนั้นไม่มี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราป่วยหนักๆแล้ว จิตใจเราก็ไม่อยากจะได้อะไร อยากจะให้แต่ตนเองหายป่วยเร็วๆ บางคน อาจจะสงสัยว่า พระนั่งจ้องบาตรของตนเองเพื่ออะไร เพื่อพิจารณาไม่ให้ยึดติดในอาหาร และดูว่า อาหาร อันไหนเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ของตัวเอง และระลึกถึงบุญคุณของญาติโยม ที่หาอาหารมาถวาย ด้วยความยากลำบากจากหยาดเหงื่อแรงกาย กว่าจะได้มาแต่ละอย่าง จึงฉัน เพื่อเลี้ยงชีวิตให้อยู่ได้ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น ถ้าไม่ตายพรุ่งนี้ก็ไปขอมาฉันใหม่ ถ้าตายแล้วก็แล้วไป ตามความเป็นจริงของโลกอันนี้ เพื่อ การศึกษา พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และเพื่อการปฏิบัติ ไปสู่มรรคผลนิพพาน และสืบทอดพระพุทธศาสนาไปตลอดชีวิต ตามความเป็นจริงของโลกอันนี้คือ ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ แล้วก็ความดับไปเป็นธรรมดา สรุป ง่ายๆ จะเป็นพระไตรปิฎกเล่มไหนก็ตาม หัวใจของศาสนาพุทธก็คือ สอนให้ละจากการทำความชั่ว ให้ทำแต่ความดี ทำกุศลให้ถึงพร้อมก็คือ จะทำธุรกิจการงานอะไร ก็ต้องประกอบไปด้วย ความรู้ความสามารถ มีสติปัญญา มีความเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ แล้วก็ทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก็คือ ทำใจให้สบายสบาย ให้นุ่มนวล ให้มีความเยือกเย็นในจิตในใจ ให้ใจมันยิ้มทุกขณะจิต อันนี้ก็คือหัวใจของศาสนาพุทธ ก็รวมลงมา ได้สามอย่างนี้ สุดท้ายนี้ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า หุงข้าวต้มแกงหาข้าวปลาอาหาร หวานข้าวมาถวายพระภิกษุสามเณร ที่วัดแห่งนี้ จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยรวยด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ